เหตุปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกับแนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายชาวบ้านออกจากบริเวณใกล้เคียงแล้วครับเพื่อความปลอดภัยขณะเดียวกันยังคงปิดกั้นพื้นที่ดำเนินการต่อเนื่องครับ เจ้าหน้าที่เร่งเคลื่อนย้ายชาวบ้านและผู้สูงอายุในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านห้วยเต่าตำบลคูหาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาครับซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกับแนวร่วมผู้ก่อเหตุความไม่สงบเนื่องจากเสียงปืนที่ดังขึ้นสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านจึงจำเป็นต้องอพยพไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยครับ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงตั้งด่านบริเวณเส้นทางโดยรอบที่จะเข้าสู่พื้นที่จุดเกิดเหตุซึ่งเป็นสวนยางพารา เหตุการณ์ปะทะเกิดขึ้นเนื่องจากเจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีแนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบจำนวนหนึ่งเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลคูหาจึงจัดชุดจรยุทธ์เข้าตรวจสอบก่อนจะเกิดการปะทะกันในช่วงเช้ามืดครับ จากนั้นแนวร่วมผู้ก่อเหตุความไม่สงบได้ล่าถอยขึ้นไปบริเวณสวนยางพาราหลังหมู่บ้านห้วยเต่า ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำกำลังปิดล้อมเพื่อเข้าจับกุมตัวจนถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะคล้ายการปะทะกันก่อนที่เสียงปืนจะสงบลง ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่และเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุครับยังไม่อนุญาตให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้ายังพื้นที่ครับ